เรียงและวิเคราะห์ความเชื่อจากคำทำนายของพระเถระทั้ง5รูป ผู้มีญาณทัศนะอนาคตังสญาณรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าในอนาคต โดยกล่าวถึงมหาสงครามครั้งใหญ่ และเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นบนโลก ตลอดจนมหาภัยพิบัติและอนาคตของประเทศไทย คำทำนายของพระเถระทั้ง5รูปนั้น แต่ละท่านเหมือนทำนายไว้คนละประโยคในเรื่องเดียวกัน โดยเริ่มจากองค์แรกหลวงปู่ชอบนะครับ ท่านทำนายไว้ว่านะครับต่อไปนะครับจะเกิดสงครามที่ตะวันออกกลางนะครับ แขกจะรวมตัวการสู้กับอิสราเอลนะครับ ท่านเปรียบไว้นะครับดังฝูงสุนัขจิ้งจอกนะครับรุมกัดพญาราชสีห์นะครับพญาราชสีห์จะสู้ไม่ได้นะคำว่าสู้ไม่ได้นั้นหมายความว่าสู้ด้วยอาวุธธรรมดาไม่ได้นะครับสู้ไม่ไหวแล้วนะครับทำนองนั้นนะครับ จึงต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ทีนี้ต่างฝ่ายมันก็ต่างมีอาวุธนิวเคลียร์กันนะครับ ใช้นิวเคลียร์ถล่มกันจนแกนโลกนั้นเอียงนะครับ ท่านบอกไว้อย่างนั้นนะครับ หลวงปู่ท่านว่าทองคำดำซึ่งก็คือน้ำมันจากตะวันออกกลางจะไหลมาแถบบ้านเราประเทศไทยนะครับ โดยตัวแปรสำคัญที่จะเริ่มสงครามก็คือประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ ซึ่งเวลานี้ท่านว่ายังเป็นกลางนะครับ เมื่อไหร่ที่ซาอุกลับลำไปเข้ากับอิหร่าน อิหร่านจะนำถล่มอิสราเอลและอเมริกานะครับ ส่วนจีนจะเป็นพันธมิตรกับชาติอาหรับ เขาจะรบกันหนัก 8 เดือนนะครับ แต่ผลกระทบนั้นมีถึง 4 ปีด้วยกันนะครับ ศาสนาจุดๆนะครับ ต้องจดไว้นะครับ เพราะว่าพูดไม่ได้นะครับ เป็นเรื่องของ ความเชื่อนะครับ จะล่มสลายนะครับ ฝ่ายอเมริกาก็ย่อยยับพินาศนะครับ ฝรั่งที่เคยร่ำรวยจะเป็นคนจน ข้าวแค่เมล็ดเดียวของชาติอาหรับจะมีค่ายิ่งกว่าทองคำ เพราะพวกเขาเพาะปลูกกันไม่ได้นะครับ ผืนดินและน้ำเป็นพิษจากนิวเคลียร์ ประเทศไทยนั้นจะไม่โดนกัมมันตภาพรังสีนะครับ เพราะลมนั้นเปลี่ยนทิศนะครับ พัดไปทางอื่นนะครับ ส่วนหลวงปู่ศิลานะครับ ท่านทำนายไว้สืบเนื่อง ผมคิดว่าสืบเนื่องจากหลวงปู่ชอบเลยนะครับ ท่านบอกว่าวันที่ 30 ตุลาปี 73 นะครับ น้ำจะท่วมกรุงเทพนะครับ ท่วมตึก 4 ชั้นเลย ซึ่งผมคิดว่านะครับ น้ำท่วมกรุงเทพได้นั้น ก็มาจากแกนโลกเอียงนั่นแหละครับ ตามที่หลวงปู่ชอบท่านทำนายไว้นะครับ ในเมื่อน้ำมันจากตะวันออกกลางนะครับ ไหลมาที่บ้านเราได้นะครับ น้ำทะเลในแถบนั้นก็ต้องไหลมาด้วยนะครับ ไหลมาแบบกระทันหันนะครับ เกิดเป็นคลื่นยักษ์ทำให้ท่วมถึงกรุงเทพนะครับ หลวงปู่ศิลาท่านบอกว่านะครับ คนกรุงเทพจะไปอยู่ปากช่องเขาใหญ่ นะครับ ส่วนคำทำนายที่สืบเนื่องอีกองค์ที่3นะครับ ก็คือหลวงปู่สังวานนะครับ ท่านทำนายไว้แบบเดียวกับหลวงปู่ศิลาเลยนะครับ ก็คือเรื่องน้ำนะครับ แต่ท่านเพิ่มเติมไว้ว่านะครับ ถ้าเกิดว่าคลื่นยักษ์นั้นมาถึงชลบุรีนะครับ ให้รีบหนีเลย รีบโกยเลยนะ อะไรทำนองนี้นะฮะ หนีไปสระบุรีนะครับ น้ำจะไปสุดที่สระบุรีนะครับ ส่วนทางเหนือ น้ำนั้นจะไปสุดที่นครสวรรค์นะครับ ท่านกำชับไว้อีกว่าอย่าใช้รถเก่านะครับ และยังบอกสภาพเหตุการณ์ในวันนั้นว่าฝนจะตก 7 วัน 7 คืน ไฟฟ้าจะดับหมดนะครับ ส่วนองค์ที่ 4นะครับ ก็คือหลวงปู่สมชายนะครับ ท่านจะพูดถึงสงครามในอีกฟากหนึ่งเลยก็คือทะเลจีนใต้นะครับ ท่านบอกว่าอเมริกาจะรบกับจีน จีนนั้นจะแพ้นะครับโดนถล่มจนเละ ซึ่งในความคิดผมนะผมคิดว่านะเละทั้งสองฝ่ายนะครับ เพียงแต่ว่าประเทศจีนน่ะคนเยอะ พอคนตายเยอะเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะรบนะเขาเลยประกาศยอมแพ้ก่อน ซึ่งอเมริกาชนะก็จริงนะครับ แต่ก็เหมือนไม่ชนะนะครับเขาก็สูญเสียเยอะนะครับ จนไม่มีอำนาจพอที่จะมาเรียกค่าปฏิกรณ์สงครามผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วน องค์ที่5นะครับเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำของเรานั่นเองนะครับ ท่านจะยกเอาคำทำนายของนอสตราดามุสขึ้นมาอ้างนะครับ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะท่านรู้นะครับว่านอสตราดามุสนั้นเก่งจริงนะครับ ท่านว่าเขาได้ฌานโลกีนะครับ มีอนาคตังสยาน นอสตราดามุสนั้นได้อโปกสิณนะครับ ตามที่ท่านบอกนะครับ แต่ผมจะไม่อธิบายนะครับ ว่าทำไมอโปกสิณถึง ได้ในส่วนของทิพยจักขุญาณด้วยนะครับ โดยเนื้อความมีประมาณว่านะครับ แขกนั้นจะตีไปถึงยุโรปนะครับ นั่นก็หมายความว่านะครับ ประเทศอิสราเอลต้องสูญสิ้นชาติแล้วนะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะตามแผนที่นะครับ อิสราเอลเป็นปราการพันธมิตรแรกของนาโต้นะครับ ก็คือนาโต้ก็คือยุโรปนั่นเองนะครับ ก็แขกจะตีไปถึงยุโรปนะครับ นิวยอร์กของอเมริกาจะถูกนิวเคลียร์นะครับ ท่านยังได้ย้ำเตือนลูกศิษย์อีกว่านะครับ ถ้าแขกตีไปถึงฝรั่งเศสนะครับ ให้รีบกลับไทยเลยนะครับ เพราะผลสุดท้ายของสงครามนะครับ ท่านว่าแขกจะแพ้นะครับ ซึ่งก็ไปสอดคล้องกับที่หลวงปู่สมชายนะครับ ท่านบอกว่าจีนจะแพ้ ซึ่งจีนกับแขกนี่เป็นพันธมิตรกันนะครับ ประเทศไทยนะครับจะปลอดภัยนะครับ จะไม่ถูกนิวเคลียร์นะครับ และต่อไปที่ดินจะแพงนะครับ ข้าวปลาอาหารจะแพงคนไทยนั้นจะรวยนะครับ เพราะพวกที่เขารบกันนะครับเขาเพาะปลูกไม่ได้นะครับเขารบเราขายอะไรทำนองนี้นะฮะและในช่วงเวลานั้นนะครับ ศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองนะครับ คนอาจจะเริ่มเห็นทุกข์นะครับ ก็จะเริ่มพัฒนาจิตใจนะครับ จนเกิดสมาธินะครับ ได้อภิญญากันมากนะครับ ช่วงเวลานั้นนะครับ ศาสนาพุทธและประเทศชาติก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับ ก็ พูดมาทั้งหมดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับฟังนะครับ เพราะว่าเป็น คำทำนายนะครับของพระเถระทั้ง 5 รูปนะครับ จับมา รวมเป็นเรื่องเดียวกันนะครับ ก็เป็นการคาดเดาอีก ครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เชื่อนะครับ ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับ ฟังเป็นเรื่องเล่านิทานก็ได้นะครับ